นี่สนใจไปแล้วนะครับนี่จะมีราคาแล้วเนี่ยปกติอันนี้ไม่มีราคานะตอนนี้ใกล้จะมีราคาแล้วแต่ก็ไม่ได้ขายแล้วเพราะว่าไม้มันอันเนี้ย ไม้มันไม่ดีมันมันผุนานแล้วนะครับอันนี้เอามาตั้งเล่นๆไว้โชว์นะครับ เป็นไงเป็นไง เนี่ยคือ เนี่ยมันอยู่ข้างทางอ่ะ มันอยู่ข้างทางมันไม่มีค่านะ เห็นก็ทิ้งไว้ไม่มีค่าผมเอามาแล้วมาตั้งอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยดูเลยเป็นไงเพื่อนเป็นไงสวยไหม นี่สวย <laughs> ชอบเลย นี่ไม่เคยเห็นมาดูนะเนี่ยขนาดอยู่บ้านอยู่หมู่บ้านด้วยกันนะเนี่ย เขาทำแต่งานเนาะเขาไม่เคยเดินเล่นในวันนี้รู้ข่าวว่าผมทำแบบนี้เขามาดูเนี่ยเขาชอบใจเนี่ยหัวเราะใหญ่เลย <laughs> เป็นไง ขำๆแต่ได้ตังค์นะบอกให้ <laughs> อันนี้ทำไว้ขำๆนะ ทำไว้เล่น อ่ะเดี๋ยวถามว่าอย่างนี้เป็นไงสวยไหม
อืมใช้ได้
นี่เห็นไหม เนี่ยเพื่อนผมมาดูนี่เขาบอกว่าเริ่มใช้ได้ ไอตอนเอามาไม่ใช่สภาพนี้ ลูกพี่อ่ะจะเอาไปเผาแล้ว เนี่ยแย่งกันกับพี่กรณ์สองคนน่ะ ไปเอาปลาตัวใหญ่
นี่ต้นอะไรวะ
ไม่รู้ต้นอะไรมันอยู่ใน อยู่ในน้ำอ่ะ ในบ่อ นี่ นี่อันนี้เขามาดูไอเดียนะครับ เขามาดูไอเดียเพราะว่าเขา ไม่เคยรู้ว่าผมทำแบบนี้ขายนะครับเขาก็มาดูตัวอย่างแล้วก็ อาจจะเอาไปทำที่บ้านด้วย ก็คือเนี่ยของพวกนี้มันมีค่าเพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นค่ามันเองแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็ทำให้ดูนะครับอย่างเงี้ยขายแล้วสามสี่ร้อยบาทแล้ว มาแล้วก็เที่ยวกันนะครับ ตอนนี้พันไม้พวกนี้เก็บไว้แค่ กระถางละพันนี้มันหลายพันนะตัวนี้กระราชินียักษ์ดำยักษ์ญี่ปุ่นยักษ์แคระ โอ้ตั้งใจชนะ <laughs> วันนี้เสียแดงมาเยี่ยม นี่เสียแดงมาเยี่ยมชมต้นไม้ <laughs> ลุงแสน นี่ครับ เพื่อนๆเราก็มาเยี่ยมชมครับ เสียก็มาดูด้วย แดงก็เสียแดงก็ชอบต้นไม้แบบนี้ด้วย